สวัสดีค่ะ ดิฉันอดีตนายกวรรณานิเทศนพกุล จากสโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์ทำหน้าที่เลขานุการภาคในปีผู้ว่าการภาคธกฤษบุตรรุ่งโรจน์ 2568 ถึง 2569 วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการกำหนดเป้าหมายใน Rotary Club Central หลังจากที่ท่านล็อกอินหรือ Sign in เข้า My Rotary แล้ว ท่านจะมาที่หน้าแรกของ My Rotary จะบอกว่าท่านอยู่สโมสรใด ภาคใด ให้ท่านเลื่อนลงมาที่ข้างล่าง กดที่ Rotary Club Central ตรงนี้นะคะ ท่านจะเข้ามาที่หน้าของ Club Central หน้าตาแบบนี้ วันนี้ดิฉันขอพูดแค่เรื่องของการกำหนดเป้าหมายอย่างเดียวค่ะ ท่านจะเห็นชื่อสโมสรของท่าน ดิฉันขอยกตัวอย่างสโมสรโรตารี่ภูเก็ตเซาท์ซึ่งสโมสรได้กำหนดเป้าหมายไปแล้ว ท่านจะเห็นว่ามีการกำหนดเป้าหมายไว้ 21 หัวข้อ และได้ทำสำเร็จไปแล้ว 1 หัวข้อ หัวข้อใน Club Central มีทั้งหมด 26 หัวข้อ หากท่านสามารถทำสำเร็จได้ 13 หัวข้อในปีโรตารี่ สโมสรท่านจะได้รับ Club Excellence Award จากโรตารี่สากล ซึ่งเมื่อก่อนนี้ท่านอาจเคยได้ยินในชื่อ Rotary Citation แต่ปัจจุบันนี้ใช้ชื่อว่า Club Excellence Award ขอให้ท่านดูที่ตรงนี้จะเป็นปีโรตารี่ปัจจุบัน 2025 ถึง 26 หากท่านกดลูกศรย้อนไป จะเป็นข้อมูลของปีก่อนหน้า ขึ้นมาให้ท่านได้ดู และท่านยังสามารถกำหนดเป้าหมายล่วงหน้าไปได้ 3 ปี เราจะมาดูที่ปีปัจจุบัน 2025 ถึง 2026 โดยเราจะคุยในทุกหัวข้อ หากเราเลือกที่ All Goals tab นี้ ทั้งหมด 26 หัวข้อจะโชว์มา แต่ถ้าเราเลื่อนมาเลือกที่ Enhance Participant Engagement หัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็น และอีก 3 หัวข้อที่เหลือ Increase our impact Expand our reach Increase our ability to adapt ทั้ง 4 หัวข้อนี้เราได้ผ่านการอบรมใน Vibrant Club Workshop ที่ผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดทั้ง 26 หัวข้อ เลือก All Goal เลยค่ะ หัวข้อแรก Club Membership ท่านกดตรงนี้ จะมีคำถามของหัวข้อนี้ขึ้นมา มีแผนภูมิแท่งและข้อมูลตัวเลขย้อนหลัง ขึ้นมาให้ท่านได้ดูประกอบ หากท่านเลือกที่จะทำหัวข้อนี้ ให้ท่านติ๊ก ถูกและใส่ ตัวเลขกำหนดเป้าหมาย คำถามถามว่าเป้าหมายจำนวนสมาชิกเมื่อจบปีโรตารี่จะเป็นเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 43 คน โดยเมื่อ 1 กรกฎาคมตัวเลขอยู่ที่ 36 คน และหาสมาชิกเพิ่มได้ 3 คนเป็น 39 คน ข้อมูลปัจจุบันจึงเป็น 39 ข้อมูลจะถูกอัปเดตเอง ตัวเลขผลงานที่เกี่ยวกับสมาชิกภาพและมูลนิธิ จะมีการบันทึกในระบบ ท่านไม่สามารถกรอกตัวเลขได้ ระบบจะขึ้นมาให้ท่านเอง ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดจำนวน และในระหว่างปีท่านสามารถ edit เพื่อปรับแก้เป้าหมายได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าหมายที่เซตควรจะท้าทายและเป็นไปได้ เพื่อให้สโมสรเติบโตเข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านใช้ 4-way test ในการกำหนดเป้าหมาย และ ใส่ผลงาน หัวข้อที่ 2 เรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ คำถามถามว่า สโมสรท่านมีการปรับปรุงแผนกลยุทธ์สโมสรหรือไม่ หากท่านเลือกจะทำหัวข้อนี้ให้ท่านติ๊กถูก และเมื่อท่านได้ทำสำเร็จ ให้ท่านเลื่อน อันนี้ก็คือท่านแสดงว่าท่านทำสำเร็จแล้ว ถ้าไม่ได้ทำก็ ไม่ต้องเลื่อนค่ะ หัวข้อที่ 3 มีจำนวนสมาชิกร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สโมสรตลอดปีเท่าไหร่ ถ้าท่านเลือกข้อนี้ให้ใส่ตัวเลขเป้าหมายลงไป ถัดไป หัวข้อที่ 4 จำนวนเงินที่จะบริจาคเข้ากองทุนประจำปี ตั้งเป้าว่าจะบริจาคเท่าไหร่ในปีนี้ ท่านใส่ตัวเลขลงไป อย่างที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิ ตัวเลขในระบบจะขึ้นให้ท่านเองตามยอดการบริจาคจริง ถัดไปเรื่องของโปลิโอ จำนวนเงินที่บริจาคเข้ากองทุนโปลิโอพลัส ตั้งเป้าไว้ว่าจะบริจาคเท่าไหร่ ท่านก็ใส่ตัวเลขลงไป ซึ่งรวมถึงยอด Polio Plus Society ที่ท่านภาคทักกฤษได้พูดให้ฟังใน Monthly Zoom ที่ผ่านมา ท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ หัวข้อที่ 6 มีจำนวนกี่ท่านที่บริจาคเงินให้กองทุนถาวร ยอด 1,000 เหรียญหรือมากกว่า หากท่านจะทำข้อนี้ให้ติ๊กเลือก และใส่ตัวเลขที่ท่านตั้งเป้า หัวข้อที่ 7 มีจำนวนกี่ครั้งที่ท่านทำกิจกรรมทางสังคม ที่นอกเหนือจากการประชุมปกติประจำสัปดาห์ในปีโรตารี่ ตัวอย่างเช่น การร่วมกิจกรรมถวายพระพร หัวข้อที่ 8 มีจำนวนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ทำสำเร็จเท่าไหร่ ให้ท่านใส่ตัวเลขที่ท่านตั้งเป้าไว้ ในหัวข้อนี้ผลงานที่ทำสำเร็จจะมาจากผลงานที่ท่านบันทึกใน Service Project Center ตามจำนวน ผลงานที่ท่านได้บันทึกไป หัวข้อที่ 9 มีจำนวนสมาชิกกี่ท่านที่เป็นผู้หาสมาชิกใหม่ เข้าสโมสรและทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ถ้าท่านเลือกตั้งเป้าใส่ ตัวเลขเป้าหมายได้เลย หัวข้อที่ 10 การสร้างแบรนด์สโมสรของท่าน เอกสารสื่อออนไลน์ ลงเว็บไซต์ โดยใช้โลโก้โรตารี่ที่เป็นปัจจุบัน และถูกต้อง และแสดงถึง People of Action ไหม ถ้าท่านเลือกจะทำให้ใส่ หัวข้อถัดไป มีสมาชิกกี่ท่านที่เข้าร่วม Action Group จริงๆ หัวข้อนี้ไม่ยาก จะขยายความให้ดูนะคะ ให้ท่านไปที่ หน้าโฮมของ my rotary เลือกปุ่ม Search Site Search และกดพิมพ์ Action Group ก็จะมีหน้า Rotary Action Group ขึ้นมา เลื่อนลงมาท่านจะเห็น ว่าจะมีกลุ่มต่างๆ ท่านดูตาม ความสนใจของท่าน และท่านเลือกเข้าร่วม ในกลุ่มต่างๆได้ ซึ่งในที่นี้ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Seven Area of Focus ท่านสามารถเข้าร่วมได้ ถ้าท่านเข้าร่วมในข้อนี้ท่านก็จะผ่าน ถัดไปเรื่องของ Major Gift มีกี่ท่านที่เป็นผู้บริจาครายใหญ่ บริจาค 10,000 เหรียญหรือมากกว่า ถัดไปเรื่องของ Rotaract จำนวนสโมสร Rotaract ที่ท่านดูแลมีกี่สโมสร ถ้าท่านทำท่านก็ใส่ หัวข้อที่ 14 จำนวนกี่ครั้งต่อเดือนที่อัปเดตกิจกรรมต่างๆในสื่อ หรือเว็บไซต์สู่สาธารณะ ท่านสามารถกำหนดเป้าได้ค่ะ ถัดไปเรื่องของสมาชิกกี่ท่านที่เข้าร่วม Leadership Development Program การพัฒนาผู้นำ เช่น อบรมทีมงานภาค อบรมนายกรับเลือก หัวข้อที่ 16 มีจำนวนสมาชิกกี่ท่านที่บริจาคกองทุนมรดก จริงๆ หัวข้อนี้ไม่ยาก หากท่านสนใจสามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับประธานมูลนิธิโรตารี่ภาค ประธานมูลนิธิภาค ท่านพัชรา หรือท่านอรชรก็ได้ค่ะ หัวข้อที่ 17 จำนวนสโมสรอินเทอร์แลกที่ท่านดูแล หัวข้อที่ 18 รีวิวและอัปเดตข้อบังคับสโมสรท่านได้ทำไหม ถ้าท่านทำท่านเลือก หัวข้อที่ 19 มีสมาชิกกี่ท่านที่เข้าร่วมงาน DC ในปีนี้ โดยจะจัดที่จังหวัดภูเก็ต ช่วงปลายเดือนมิถุนายน ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมนะคะ ให้ท่านใส่จำนวนสมาชิกที่ท่านวางแผนจะเข้าร่วมค่ะ หัวข้อที่ 20 จำนวน YE ที่ท่านเป็น host ถัดไป ท่านส่งไลล่ากี่คน หัวข้อที่ 22 ใช้สื่อต่างๆใน Brand Center เพื่อโปรโมทโรตารี่สู่สาธารณะ ถ้าท่านได้ทำก็เลือกนะคะ หัวข้อที่ 23 ท่านส่ง YE ออกกี่คน ถ้าทำท่านก็เลือก หัวข้อที่ 24 ท่านสร้างสื่อเพื่อเผยแพร่กิจกรรมสโมสรกี่ชิ้น ถ้าท่านทำท่านก็ใส่เป้าหมาย ใกล้หมดแล้วค่ะ หัวข้อที่ 25 สมาชิกกี่ท่านเข้าร่วมกลุ่มมิตรภาพ Fellowship ในโรตารี่จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Action Group แต่จะเป็นกลุ่มงานอดิเรกที่ท่านชอบ ท่านลองไปค้นหาดู ใช้วิธีการเดียวกันกับ Action Group จะมีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แต่บางกลุ่มจะมีการเก็บค่าสมาชิก และบางกลุ่มจะเป็นกลุ่มเปิด ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มโยคะ กลุ่มทำอาหาร กลุ่มวายเป็นต้น ถ้าท่านเข้าร่วม ข้อนี้ท่านก็จะผ่าน หัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่ 26 มีผู้นำสโมสรกี่ท่านเข้ากิจกรรมการเรียนรู้ของภาค เพื่อเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ที่ได้รับในปีหน้า 2569 ถึง 2570 จะมีกี่ท่านที่เข้าร่วมงาน DTA นะคะ ท่านใส่เป้าหมายในข้อนี้ นี่คือทั้งหมด 26 หัวข้อ หลังจากที่ท่านกำหนดเสร็จสิ้นแล้ว ให้ท่านกดเซฟ ให้ท่านกดปุ่มเซฟด้านบน ระบบจะบันทึกข้อมูลที่ท่านได้ใส่ไว้ แต่ในกรณีนี้ทางสโมสรได้กำหนดแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะคะ นี่คือทั้ง 26 หัวข้อที่ท่านสามารถเซตเป้าหมายได้ หากระหว่างปีมีการเปลี่ยนแปลง ท่านสามารถพิจารณาเข้ามา edit เปลี่ยนแปลงเป้าหมายได้ และการตั้งเป้าหมายจะไม่ใส่ศูนย์นะคะ ถ้าข้อนั้นท่านไม่ได้วางแผนจะทำ ให้ท่านข้ามไปได้เลย การตั้งเป้าหมายเพื่อให้ท่านมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจน รางวัล Club Excellence Award มอบให้เพื่อยกย่องสโมสรที่ทุ่มเทและทำงานอย่างหนักตลอดปี ด้วยความร่วมมือของสมาชิกในสโมสรที่ได้ช่วยกันสร้างผลงาน คุณสมบัติของสโมสรที่จะได้รับรางวัล จะต้องเป็นสโมสรที่คงสถานะปกติ ไม่มีค่าใช้จ่ายค้างจ่าย โดยท่านสามารถตรวจสอบได้จาก My Rotary หัวข้อ Club Invoice และท่านต้องใส่ข้อมูลภายใน 30 มิถุนายนของปีโรตารี่ นอกจากนี้ขอพูดอีกนิดเพื่อความเข้าใจ องค์กรโรตารี่มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ คุณค่าหลัก เป้าหมายทางกลยุทธ์ เมื่อส่งต่อมาให้ในระดับโซน ระดับภาค และระดับสโมสร ในส่วนที่ท่านเป็นสโมสร ท่านเข้าใจวัตถุประสงค์ กำหนดเป้าหมาย วางแผนกลยุทธ์ และตัวชี้วัด เมื่อท่านสร้างผลงานตามกลยุทธ์ที่ท่านวางไว้ก็จะบรรลุเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ หากสโมสรทำผลงานได้ ผลงานรวมระดับภาค ส่งต่อระดับโซนก็จะเป็นทอดๆไป องค์กรโรตารี่ก็จะเข้มแข็ง ท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอจบลงด้วยการส่งความปรารถนาดีมายังทุกท่าน ขอให้ทำงานไปด้วยกันอย่างมีพลัง เพื่อทำสิ่งดีๆต่อสังคม ขอบคุณค่ะ